ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าว Shark WOW News นะครับ วันนี้พบกับผมนายสมศรีฮิเหลี่ยมทอง วันนี้เราจะมารายงานข่าวเด็ดเผ็ดมันข่าวที่หนึ่งเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งมีชื่อว่า ญี่ปุ่นเจอแผ่นดินไหว ใหญ่ซ้ำอีก แรง 7.0 แมกนิจูดผู้เชี่ยวชาญชี้เปลือกโลก 4-5 เมตรด้วยกันครับ เชิญรับชมเลยครับ
โอไฮโยคิมูจิไตสวัสดีครับขณะนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับได้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงถึง 7.0 แมกนิจูดนะครับ อีกครั้งที่เกาะคิวชูนะครับ ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับ ช่วงเวลา 01:25 นาทีนะครับผมของวันที่ 16 เมษายน ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เบื้องต้นนะครับ มีรายงานข่าวมาว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับและเสียชีวิตอย่างน้อย 5 รายนะครับ และได้รับบาดเจ็บอีกหลายร้อยคนครับผม พร้อมทั้งมีประกาศนะครับเตือนภัยสึนามิก่อนที่จะยกเลิกนะครับในอีก 50 นาทีต่อมาครับผม ครับผม โดยมีคลื่นสูงนะครับ เพียง 1 เมตรนะครับผมขณะนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เซนไดไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับผม ผมมงคลเดนเจ้าจากสำนักข่าว Shark WOW News รายงาน
น่าสงสารมากเลยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับภูเขาไฟแอตนาในอิตาลีปะทุครั้งใหม่ พ่นลาวาร้อนแดงฉานสุดน่ากลัว ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงในสถานที่เกิดเหตุแล้วนะครับ ตัดภาพไปยังผู้สื่อข่าวของเราเลยนะครับ
ขณะนี้นะครับผมได้อยู่กันที่เหตุการณ์นะครับภูเขาไฟปะทุนะครับที่ภูเขาไฟเอตนาครับบนเกาะซิซิเลียครับในประเทศอิตาลีครับผมซึ่งสามารถเห็นได้ทางด้านหลังของผมนะครับ ได้เกิดการปะทุครั้งใหม่พ่นลาวาหินหลอมเหลวร้อนแดงฉานนะครับออกมาจากปล่องไฟภูเขานะครับด้านหลังอย่างสะพรึงกลัวครับผม ซึ่งจนสามารถมองเห็นได้จากทางหมู่บ้านของนอซาโซในอิตาลีครับผมซึ่งอยู่ทางนู้นหลังจากนั้นภูเขาไฟเอตนานะครับปะทุพ่นลาวาหลายครั้งเมื่อวันเสาร์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาครับผม
ข่าวนี้ไม่น่าอยากเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็ก่อนไปรับชมข่าวต่อไปนะครับ เชิญรับชมโฆษณาสักครู่ครับ สนับสนุนโดยมกแอร์ไลน์เครื่องบินทราย ตายยกลำ
สนับสนุนโดย ยาหม่องตราสร้อยทอง ทาทาถูถูทาทาถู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 ทาทา โอ้โห อักเสบ
สนับสนุนโดย แว่นตามองเบอร์ มองบัว แต่มองเธอรัวๆใจละลาย มีข่าวด่วนมานะครับ ตอนนี้มฤตยูคลื่นยักษ์สึนามิถล่มอินโดตายพุ่ง 281 ศพ เจ็บ 1,000 กว่าคนนะครับ ก็ ตัดภาพไปยังสถานที่เกิดเหตุเลยนะครับ
คลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มแนวชายฝั่งบริเวณช่องแคบซุนดาของประเทศอินโดนีเซียเมื่อคืนวันเสาร์โดยไม่มีสัญญาณเตือนระหว่างเกาะสุมาตราทางตอนใต้ และเกาะชวาทางทิศตะวันตกใกล้กับภูเขาไฟอนักกรากาตัว ซึ่งเกิดการปะทุหลายครั้งและพ่นธารลาวาออกจากปล่องลงทะเล จนทำให้ดินถล่มใต้ทะเลเกิดคลื่นสึนามิซัดเข้าสู่ชายฝั่งของเมืองต่างๆ พังทลายบ้านเรือนเป็นจำนวนมากในเขตปันเดกลัง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบนเกาะชวาและเขตลังปุงบนเกาะสุมาตราณัฐนนท์ Shark WOW News รายงาน
แม่มีข่าวที่น่าใจหายจริงๆเลยนะครับ ตัดไปข่าวต่อไปเลยนะครับ ดินโคลนถล่มรัฐอลาสก้าสูญหาย 6 รายภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงที่สุดในรอบ 40 ปี ตัดไปยังผู้สื่อข่าวของเราเลยนะครับ
กระพลจากสำนักข่าวชักว่าวนะครับ วันนี้เกิดดินโคลนถล่ม รัฐ阿拉斯ก้าสูญหาย6รายภัยธรรมชาติแรงสุดในรอบ 40 ปีนะครับ ที่ฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้มีผู้คนนะครับสูญหายไปมากกว่า 6 รายนะครับ ตอนนี้นะครับมีคนในพื้นที่นะครับได้บอกเอาไว้ว่าสถานที่นี้ไม่เคยเกิดภัยพิบัติที่หนักขนาดนี้มาเลยตลอด 40 ปีนะครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังค้นหากันอยู่แต่เกิดเหตุที่ว่าฝนตกหนักอย่างมากนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าไป หาผู้ที่สูญหายได้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องรอดูข่าวต่อไปนะครับกนพลจากสำนักข่าวชักว่าวขอจบการนำเสนอเพียงนี้นะครับ
อุ้ยแม่
เล่นแล้ว
จากที่เราฟังข่าวเครียดๆกันแล้วนะครับ เราไปพักเบรกโฆษณาสักครู่ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยพ่ออ้อมตามมัมนี่โตโตะยิ้มได้ไม่ซึมเปื้อนแต่เกื้อนขึ้นจนต้องร้องไห้
สนับสนุนโดยกางเกงในตานายพราน ใส่ได้ไม่นาน เป้ายานยันตาตุ่ม
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางตามิดอยู่ ยื่นไหนแล้วนะตรงนี้แล้วปะขยับมาใกล้ๆ
อันนี้มีดาราสุดพิเศษมานะครับ เขาเพิ่งบินตรงมาจากออสเตรเลีย ฟิลิปปินโน อาซิกาโตโปโปอาโกโกผมไม่สามารถพูดซ้ำได้นะครับ เขามีนามว่า สมเสร็จเจ็ดแน่นาม
สวัสดีครับ ก็เป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ผมได้มาเยือนรายการนี้ ได้ข่าวว่าคุณพิกรคุณ เล่าเรื่องได้เก่งมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ข่าวต่อไปนะครับ เวียดนามอ่วม น้ำท่วมหนักสุดในรอบ 10 ปี ตายทะลุ 100 ราย
โอ้ มันช่างน่า สยดใจกันเลยนะครับ
ตัดไปยังผู้สื่อข่าวของเราเลยนะครับ
สวัสดีครับผมกนพลจากสำนักข่าว Shark WOW News นะครับ วันนี้นะครับเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นะครับในเวียดนามมี การเสียชีวิตไปมากกว่า 100 ราย และก็มีการ เข้าท่วมครัวเรือนทั้งหมด 178,000 หลังนะครับทำให้ตอนนี้สภากาชาดของเวียดนามนั้นได้สั่งอพยพคนไปแล้ว เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดเหตุพายุระลอกที่ 2 เข้ามานะครับทำให้มันจะแย่ลงกนพลจาก Shark WOW News ขอรายงานครับ
ขณะนี้นะครับ ดาราของเราได้โดนข้าศึกบุกโจมตีกรุงศรีอยุธยา มหาบินทราธิเบศรอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับ ไว้อะไรแก่ผู้เสียชีวิตทั้ง 100 รายด้วยครับ ข่าวต่อไป พายุฤดูร้อนถล่มขอนแก่น 4 วัน เสียหายกว่าพันครัวเรือน เร่งช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ตัดไปยังสถานที่เกิดเหตุเลยนะครับ
สวัสดีครับผมจาก Shark WOW News นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นร่วมกันมอบถุงยังชีพให้ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติอุทกภัยในพื้นที่ตำบลท่าศาลาและตำบลนางงามหลังถูกพายุฤดูร้อนพัดในเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าจังหวัดขอนแก่นประสบภัยพิบัติวาตภัยจากพายุฤดูร้อนในระหว่างวันที่ 5-7 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาพบ 10 อำเภอมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 981 ครัวเรือนโดยอำเภอชนบทได้รับความเสียหายหนักสุดครับ ผม จาก Shark WOW News ขอ ลาไปก่อนนะที่นี้ครับผมครับ
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ผมไม่ได้เป็นหมอ แต่ผม เป็นห่วงนะครับ ข่าวต่อไปเลยนะครับ คลื่นซัดเกาะชายฝั่งพังงา บ้านใกล้ทรุด กระทบธุรกิจลูกค้าหายรายได้ลด ตัดไปยังผู้สื่อข่าวคนหล่อของเราเลยนะครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดพังงาแล้วนะครับ ก็คือ คลื่นยังคงกัดเซาะสร้างความเสียหายบริเวณชายหาดบางเนียงจังหวัดพังงาอย่างต่อเนื่องบ้านพักตากอากาศหรูริมหาดใกล้ทรุดตัวผู้ประกอบการร้านอาหารร้านนวดอดควรลูกค้าเงียบหายได้ลดลงครับผม ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่าเกิดคลื่นสูงกว่า 2 เมตรซัดเข้าหาชายฝั่งอย่างต่อเนื่องทำให้ชายหาดบ้านบางเนียงหมู่ 5 ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาถูกคลื่นกัดเซาะหายไปเป็นระยะยาวกว่า 3 กิโลเมตรขณะที่โรงแรมบ้านพักหรูชั้นเดียวและผนังกันคลื่นที่สร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็กหนากว่า 30 เซนติเมตรซึ่งมีตัวอาคารอยู่ติดกับชายหาดทรุดตัวพังลงครับ ผมณัฐนนท์รายงานจาก Shark WOW News ครับผม
ช่วงนี้มีแต่ข่าวเครียดๆมากเลยนะครับ โชคร้ายจริงๆประเทศไทยของเราเนี่ย แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสุดท้ายนะครับ เราไปพักชมโฆษณาสักครู่นะครับ
น้องบ้าว
มีอะไรครับพี่
อีบ้าจะไปเอิ้นเลยน้องบ้าพอยังไฟเช็คไหม
มีครับพี่
พวกน้า
ครับ
น่าจริง
ตัดนะครับ ไม่ดีนะครับ สนับสนุนโดย ยาฆ่าหญ้าตาฮิบิดเป็นเกลียวหญ้าตายครั้งเดียว นอกจากนั้นต้นไม้คุณจะเหี่ยว และตายทันที
สนับสนุนโดยแชมพูตากงจักรเพื่อผมมีน้ำหนักสะบัดดีคอแทบหัก เพราะผมหนักเกินไป
ยา บำรุง ร่างกาย กิ้งกา กาพ่อ กิ้งกือ อ๋อ กิ้งกา
ยาบำรุงร่างกายตากิ้งก่าแก้อาการบรรเทาเหนื่อยล้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีกไนเทน
<laughs> เป็นการโดนจูบครั้งแรกของผมเลยนะครับ แล้วก็ยังโดนผู้ชายจูบอีกด้วย แล้วก็ข่าวสุดท้ายของวันนี้เลยนะครับ ไฟไหม้ยันเช้า ไฟป่าลุกลามไม่หยุด พบจุดความร้อนกระจายกว่า 300 จุด ผู้สื่อข่าวของเราลงไปยังพื้นที่อีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมจากสำนักข่าวชักว่าวนิวนะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดตากยังทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยสำนักงาน พัฒนาอวกาศและภูมิศาสตร์สารสนเทศ องค์กรมหาชนเผยว่าเมื่อเวลา 2:06 น.ดาวเทียมซูโอมิ NPP ระบบ VIRS ตรวจพบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตากมากถึง 311 จุด <coughs> กระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอสามงาจังหวัดตากจำนวน 145 จุดอำเภออุ้มผาง 50 จุดอำเภอแม่สอด 33 จุดอำเภอแม่ละมาด 33 จุดอำเภอบ้านตาก 21 จุดอำเภอท่าสองยาง 20 จุดอำเภอเมืองตาก 6 จุดอำเภอพบพระ 3 จุดครับ ผมจากสำนักข่าวชักว่าวนิว จบการรายงานมาณที่นี้ครับ
และเวลาของเราก็ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็กับผมนายสมศรีฮิเหลื่อมทอง ผู้สื่อข่าวของช่อง Shark WOW News ได้จบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ